สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการที่เรตติ้งดีที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ
แหวะ
ทุย
กับพิธีกรสุดหล่อนะครับประจำรายการ ก็พบกับเราได้ทุกคลิป ถ้าไม่มีเราอยู่ในคลิปก็ไม่ต้องดูนะครับ เพราะไม่ใช่รายการเรา เพราะนี่คือรายการ Road to Gamer นะครับ
やばい、止まれない止まらない。昼に夜には寂しいそうな好きなことしてるだけでよくそんなにあれこのレベルこのリズム探していきたい。もっともっとみんな一緒に上昇世界を上昇掲げてボーバーお前の上昇伝えよう。
วันนี้เราก็อยู่กับเหมือนเดิม ตาแสดงเกมเมอร์
ครับผม
ตาชอตซันเดย์
อ่าฮะ
แล้วก็มิฮิมารุ
ครับ
นะ อยู่วอก
ชื่อโคตรยากเลยชื่อ
อยู่ไหมครับ
ฮะ
มิมิฮิมารุอ่ะ
อ่ะครับ
อ่ะโอเค แล้วก็คุณอ่าอิลฟอร์ส
เย่
แล้วก็เหมือนเดิมอีฮาตาริ
What's up?
ไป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 
อ่าครับ
ต่อเลยครับ
อะไร
ว่ามันมีคนทักสกายเฉย
ครับแล้ววัน ก็อ่าสำหรับรายการในวันนี้หัวข้อที่ได้มาถกเถียงกันก็คงเป็นหัวข้อเกมใหม่นะครับ ซึ่งเกมเมอร์ส่วนใหญ่ก็อาจจะงงๆว่าเกมใหม่มันเกี่ยวอะไรอ่ะมานั่งมานั่งคุยกัน ก็เกมที่ออกมาใหม่ๆในช่วงปี สองพันสิบ ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีผลกระทบกับสังคมเกมเยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะคนที่ไม่มีตังค์นะครับ ก็ไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่า สำหรับเกมใหม่ที่ออกมาในช่วงปี สองพันสิบ ก็มีการได้เริ่มใช้ Unreal Engine ซึ่งเป็น อ่า Engine ที่ถูกนำมาใช้ในเกมเกมแนว เอฟ พี เอส หรือ First Person Shooting ซึ่งได้รับความนิยมมาก จนมานำมาดัดแปลงในเกมแนวอื่นๆ ก็สำหรับตัวผมแล้วก็ไม่เล่นนะครับ เพราะไม่มีตังค์ ก็เราจะมาขอความคิดเห็นจากพวกเนี้ย พวกเนี้ยเนี่ยเกมเมอร์เนี่ยที่ที่มันมีตังค์อะนะ เริ่มจากใครดีวะเนี่ย เงียบ เงียบ
คือผมกำลังหาข้อมูลอยู่เนี่ย เอาเครียดเลย
มีหมาเห่าเลย
ใคร ใคร ใครใช้แอป แอปหมาวะ
เออ
โอเค โอเค แล้วก็ไปถามคนที่เข้ามาโดนลากมาแบบงงๆนะครับ คุณ คุณเต้ยครับ
ครับ
เอ่อ คุณมีความคิดเห็นยังไงกับเกมที่มันเข้ามาใหม่ๆในช่วงปี สองพันสิบ ที่ผ่านมานี้หรือเปล่าครับ
มันก็ดีอยู่นะฮะ แต่สเปคเครื่องนี้ก็กินกันเกินไปแล้วฮะ
ครับ มันส่งผลกระทบอะไรกับตัวคุณไหมครับ
ก็ไม่ส่งนะฮะ ก็แค่ลดฮาร์ดดิสก์เครื่องเฉย ก็แค่เนี้ยฮะ
แค่นี้
อ๋อคอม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 ไม่ค่อยดีครับ
มัน
อ๋อ ของผมยังเล่น Minecraft กระตุกเลย
ของผมเกมไพ่ยังกระตุกเลยอะลากลากแล้วแม่งกระตุกมากเลยอะ
อย่างนั้นอย่างนั้นขายขายขายคอมทิ้งเอาเอาคอมไปปาแถวหน้าร้านขายขยะ
พิจารณาตัวเองเหอะอย่างนั้นกระตุก
อ่าต่อไปก็
ใส่เมาส์รัดคอตายเลย เล่นไพ่กระตุก
เอานี้ดีกว่านะ
โอ้ละ
คุณEILFORD เลยอุตส่าห์เชิญมาได้มีความคิดเห็นครับเกมใหม่ๆที่ออกมาในปีสองพันสิบใช่ไหมครับ
อ้าว อ้าวว่าไงครับ ก็ดีนะก็อะไรกราฟงกราฟิกเขาก็สวยกันดีก็น่าเล่น แล้วก็รู้สึกว่า อะไรหลายๆอย่างมันจะทำให้ เอามาโหลดฟรีกันได้ยากขึ้นด้วยอย่างเดโบเนี้ย มันก็มี ข้อจำกัดหลายอย่างให้พวก ก๊อปมาปล่อยในเน็ตทำได้ยากขึ้น นะก็ถือเป็นการบังคับใช้สนับสนุนของแท้กัน เยอะเลยทีเดียว แล้วก็พวกอะไรอีกอะ อย่างเวลาติดตั้งเกมอือฮึก็จะต้องต่อเน็ตด้วย อย่างบางทีพวก Splinter Cell Conviction อย่างเงี้ยไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นพวกแรกๆอะไรที่ว่าเวลาต่อเน็ตหรือเวลาเล่นเกมเนี่ยจะต้องเวลาเล่นเกมเนี่ยจะต้องมีการต่อเน็ตด้วยไม่งั้น จะเล่นไม่ได้ประมาณนั้นนะ
อ๋อครับแล้วมัน
เพราะนั้นไอ้พวกซื้อแผ่นไปเล่นที่แบบไม่มีเน็ตก็สวย
อ๋อ
อ๋อไม่น่าละเกมไพ่ผมยังลงไม่ได้เลย
แล้วส่งกระทบอะไรกับตัวคุณครับ มันมันส่งผลกระทบอะไรกับตัวคุณไหมครับแบบเฮ้ยเชี่ยกูไม่มีตังค์ซื้อนะเว้ยอะไรประมาณเนี้ย
ก็ผลกระทบ ก็มีนะเพราะว่าเกมใหม่ๆแบบ บางทีที่มันสร้างมาไม่ได้ไม่ค่อยได้แคร์สเปคเครื่องเลยก็อย่าง Splinter Cell เนี่ยอะ เพราะว่าอย่างบางทีเราคอมเราแค่มาตรฐานใช่ไหมอย่าง Splinter Cell เนี่ยเล่นแล้วมันจะกินมันจะดึง ซี พี ยู ไปใช้เยอะมากก็จะแหลกหลุดเล่นไม่ได้อะไรอย่างนี้ทั้งๆที่อย่าง Call of Duty เออภาพมันสวยกว่านะมันเอฟเฟกต์ระบงระเบิดปืนอะไรมันกระหึ่มมันสวยกว่าแต่ใช้ ซี พี ยู น้อยกว่า Splinter Cell อีก เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้แบบพวกผู้สร้างเนี่ยเขาสร้างอะไรออกมาแล้วคำนึงซะหน่อยว่าเออมันเล่นกันได้ทุกเครื่องหรือเปล่าไม่ใช่ว่ามึงสร้างมาเล่นเฉพาะกลุ่มอะไรอย่างนี้
แม่งสร้างมาแล้วอย่างเดียวว่าไอ้สัตว์กูอยากได้ตังค์แค่นั้นแหละ
ไม่แล้วมันมันเครียดตรงที่ว่าบางทีเราซื้อมาอย่างเงี้ยแล้วเราเล่นไม่ได้อะ
ครับอ่าเราเข้าใจครับเราเราเข้าใจดีครับผมใช้โน้ตบุ๊กผมซื้อ Skyrim มาเล่นไม่ได้ครับ
พวกแผ่นแท้มันเสียใจตรงเนี้ยนะ บางทีเราทุ่มตังค์ซื้อไปว่าเออเราอยากเล่นเราซื้อไปไหนๆเออสนับสนุนของแท้สักทีซื้อมาเอ้าเล่นไม่ได้นะก็เลยมีปัญหากัน
ครับแต่
พวกนี้ก็เลยชอบหันไปเล่นของปลอมกันก่อน
แต่ถ้า
แล้วชอบจริงค่อยไปซื้อของแท้
แต่ถ้าพวกคนรวยมันก็ไม่คิดแล้วมันซื้อแผ่นมาเล่นไม่ได้มันก็ซื้อคอมใหม่กันเลย
อืมก็ก็เรื่องก็เรื่องของมึงอะมันรู้เองก็ปล่อยมันไปนะ
ก็เออก็ต่อไปใครดีวะเนี่ยตามนี้ครั้งก่อน
เออ
เอาอีอีตาฮาตาริพูดก่อนแล้วกันเดี๋ยวพัดลมมันจะมาเป่าอีก
ก็ผมอีกอ่ะเออก็ได้ครับ ก็ก็คิดว่าดีนะครับ
มีความเห็นไหมกับเกมที่มันออกมาใหม่ๆเนี่ยเกมออนไลน์มั่งก็ได้นะ
อ๋อ อ๋อก็ดีครับก็ว่ามันเกมก็ภาพสวยขึ้นเยอะเลยเล่นยากขึ้นเยอะด้วย แผ่นแพงขึ้นอีกต่างหาก
แตกไฟล์มันยังเตะยังแตะแตกไม่เป็นเลยยังมาพูดอีก
โหลดก็ไม่เป็นหาแผ่นซื้อก็ลำบากอีกโอ้โห
โอ้ยชีวิตเกมเมอร์แม่งโคตรยากเลย
ลังทดชีวิตเหลือเกินกูพูดพูดอย่างนี้อ่ะ
เห็นเห็นเห็น
คนอื่นเลยครับ
เห็นไอเนี้ยลงเกมแล้วเหมือนดูหนังชีวิตอะ ว่าขายบัวลอยตอนตีห้าเงี้ย หนังชีวิตอะโอ้โหว่าจะลง
เหนื่อยจริง
รวมรวมไฟล์ได้อะ
คอมคอมกากหรือว่าคนใช้มีปัญหาเนี่ย
คนใช้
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 เออถามจริงคุณคุณมอสนี่ restart เครื่องเป็นไหมเนี่ย
เป็น
ไม่ใช่ดึงปลั๊กนะ
ก็ restart เครื่องไง
อืมนี่ นึกว่านึกว่าดึงปลั๊กไง
โอ้
restart อ่ะ
อ่ะก็ดึงคุณปลั๊กออกไปเลยดิ
ไปต่อเลยครับคุณ
เฮ้ยเขาถ่ายเขาถ่ายเขาถ่ายผมอยู่เฮ้ยดึงไม่ได้
เออเลยนะ
ถามต่อเลยคุณทีม
มัน มันส่งผลกระทบอะไรกับตัวคุณไหมครับเออคงไม่ต้องถามแล้วมั้งคงส่งผลกระทบพวกประมาณว่าไอ้เชี่ยแม่งต้องใส่ไอ้พวกโค้ดอะไรกูใส่ไม่เป็นประมาณนั้นป่ะ เงียบ
โคตรยามเลย
อ่านอ่านอ่านสคริปต์อยู่เหรอ
เอ้ยอย่าบอกมึงไปรี restart
เงียบ
หนีไปรีเครื่องแล้ว
อ่ะ
มันส่งผลกระทบอะไรกับเครื่องคุณบ้างไหมพวกเกมที่ออกมาใหม่ๆเนี่ย
อ๋อเมื่อกี้มีคนทักผมก็เลยขอตอบนะมันก็ส่งผลกระทบเป็นไงครับเครื่องพังมาสี่ห้ารอบแล้วครับ มันนั่งซ่อมใหม่หลายรอบเหลือเกิน
มัน มันไม่ได้ เกม มันไม่ได้เป็นที่เกม
ก็บอกแล้วว่ามันลงไม่เป็น
ลงเกมแล้วเครื่องพังมันไม่ได้เป็นที่เกม
มอสถามจริงลงเกมไพ่เป็นไหมเนี่ย
อ่ะไม่เป็นอีกอะช่างมันเถอะ
เกมเมอร์ที่โหดมากอะลงเกมแล้วเครื่องพังลงไงวะเนี่ย
ต้องซื้อเครื่องละห้าแสนให้แม่งใช้
ไม่พออยู่ดีอะลง ลงเกมแล้วพังยังไม่พอ
หนึ่งเกมต่อหนึ่งเครื่องอ่ะพูดง่าย
โอ้เหนื่อย
ครับ
เอาต่อดิคุณทีม
ใครดีวะเนี่ยเออตีจอเจี๊ยบมาลงมือเนี่ยแต่ว่าอ่ะเอาตากล้องก่อนตัวแดกเกมเมอร์
ครับ
เห็นล่าสุดเล่นคิวลิงฟอร์ไปมูมูอ่ะ
อะไร มูมูครับ
เกมออกใหม่อ่ะมีมีมีปัญหากันบ้างไหม
ไม่มีครับผมสเปคแรง
นี่คนมีตังค์ให้แป้งครับดิสมากูใช้มึงเนี่ย
อ๋อยากจนครับบ้านตอนนี้
ไหนบอกดูคลิป อาร์ โอ อี ยังกระตุกอยู่เลยไม่ใช่
ครับอ๋อขอขอพูดเรื่องแบตเตอรี่กันนะครับที่บอกว่าคุณ LastShot กระตุกใช่ไหม
อ่า
เล่นแล้วกระตุกอาจจะใช้สเอ้ยอาจจะใช้สเปคเยอะนะครับเกมพวกนี้ สมัยนี้เกมยิงปืนก็ใช้สเปคเยอะขึ้น ก็อย่างเช่น ไอ้แบตเตอรี่กับ Born to Fight พวกเกมออนไลน์
มาดูไฟล์อะไรนะ
ใช่
อ่า แค่นั้นแหละแล้วก็เกมออฟไลน์ก็มีพวก Battlefield สาม แล้วก็ Battlefield Company หาอะไรนั่นน่ะ ที่มาใหม่
แบ็คออฟ
แบดคอมแบดคอม
อะไรอะไรนั่นแหละแล้วก็ผลเสียนะครับก็ทำให้คอมนั้นรวนได้นะครับแบบ เราสเปคไม่ถึงใช่ไหมอาจจะเป็นจอฟ้าอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ ยังไงอะ คอมพัง <laughs> มั้ง
ก็คุณมอสอะ
เออเล่นเกมมันก็
ไม่ถาม
เล่นเกมแบบเวลาเวลาไอ้สัตว์ขึ้นจอฟ้าทุบคอมทิ้งครับ งั้นเสียดายไหมครับเนี่ย
จะได้ไหม
บอกก็เป็นที่คน
ไม่ใช่คน
โอเคหมดละ
โอ้โหว่าไอ้คนนี้บ้านรวยเฮ้ยเราไม่คุยเราไม่คุยเงียบเงียบเงียบ ต่อไปเหลือคนท้ายละไอ้ ลาช็อตกอร์เทนเดย์
ครับผม
ทีวี
อืม
รายการหนูอยากคุยอะ
ทำไม ร้อนทำไม ว่าจะ <laughs> ว่าจะคิดชื่อรายการได้เล่นสงกรานต์ทั้งสามวันเลย อะไร
อ๋อ
โอ้ย
แล้วให้เขาให้เขาพูดให้เขาพูดให้เขาพูด
อ้าวคุณก็ถามไม่
คิดไงครับว่าเกมเกมที่มาใหม่ๆเนี่ย
เออมาใหม่ทำไมอ่ะ เอ้าถามไม่ครบเนาะ
เกมมาใหม่เป็นยังไง
อย่ามาใหม่ใช่ไหมล่ะ ก็ ออนไลน์ก่อนเลยใช่ไหม
อะอะไรอะไรก็ได้เกมยิงกระเทยสามดีก็ได้
เออ
ไอ้รูปเด็กมีปัญหา
ก็ ก็อย่างเช่นนี้ <laughs> ใครแม่งว่ากู เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องดูรูปไปแล้ว เอ้ยมามาต่อต่อก็เกมใหม่ในส่วนของเกมออนไลน์มันก็จะกินสเปคเครื่องเยอะแล้วก็กินเงินเยอะด้วย เพราะว่าไอ้พวกนี้มันเน้น มันเน้นไงวะมันเน้นเติมอ่ะบางทีอ่ะ
เล่น X Shot จะไม่เคยเติมใช้ เอ พี ไฟ ยันยศ ยาวนกจอก
เอสเอฟดิ ลองเล่น เอส เอฟ ดิแม่งแดกเงิน
S S F มึงใช้โปรเลยว่ะ
เออพวกเกมแดกเงิน
ส่วนเกมฮะ
เกมแดกเงินโอ้โหมีโคตรเยอะแต่มักจะเป็นเกมเก็บเวลมากกว่านะครับ
อะไรปะ เหรอ ผมว่าเกมเออเกมเวลมันยิ่งเยอะนะไอ้พวกร้อนร้อนร้อนเลเวลอะ
ปั๊มปั๊มปั๊มด้วยว่าปั๊ม
เออ เออไอ้พวกปั๊มอะ ไอ้พวกปั๊มไก่อะ
ปั๊มไก่
ไก่ย่างห้าดาวอะ
เออไอ้เซฟ ไอเซฟปั๊มไก่ไม่แน่ก็อะไรเกมกันดั้มออนไลน์เงี้ยแม่งใช้โปรแล้วก็บอกว่ารับรับปั๊มเวลรับปั๊มหุ่นอะไรพวกเนี้ย เออแล้วก็ส่วนเกมออฟไลน์ใช่ไหมสเปคแม่งก็แดกเครื่องมาก มัน สุดยอดอ่ะเพราะว่า ยังไงอ่ะ มันทำให้คนต้องมา มาอัปเกรดพวกอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์เพิ่ม แล้วก็ แล้วก็แค่นี้แหละ
ครับ เอ่อเราก็ได้ฟังจาก อ่าตัวแทนเกมเมอร์ทั้ง
ไอชิบหาย
ห้าคน
เดี๋ยว
เฮ้ย ยังไม่ถามผลกระทบเลยนี่หว่า
ผลกระทบเหรอครับ
บอกไปแล้วนี่
เออ
บอกไปแล้วทุกคนนี่
อ๋อบอกอ๋อโทษทีบอกแถมไปนี่หว่า
เออเดี๋ยวขอแทรกกันนะครับถ้าคุณอยากรู้
อ่า
LastShot เพิ่มมากขึ้นนะครับคุณดูสถานะเขานะครับ ต้องอ่านให้ดูไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยกูเปลี่ยนก่อน ไม่ลืม
ความเงียนไม่ใช่อุปสรรคถ้าเงียนจะจัดขอให้ปฏิบัติธรรมนะครับ
อะไรงอวองอวอ งอวองอวอ
โอ้สถานะ สาวกลุงเริงนะครับเนี่ย
ผมติดลุงเริงเอ้ยติดลุงเริงครับ ดูเขาเงียบจนตาย
คนต่อมาอาจจะเป็นคุณ เงียบ
เต้ยครับ ทำไมคุณเต้ยเงียบ
ครับ เงียบอุยเตยเงียบ
โดนพ่อพ่อคุณเอาปืนจี้เล่นคอมเหรอ
ประมาณนั้นฮะ
อ่ะ
อ่ะเงียบ
เอาไม่ปิดรายการนะ
ครับ ก็เราได้รับฟังความเห็นส่วนตัวของเกมเมอร์ทั้งห้าคน สำหรับหัวข้อเกมใหม่ในวันนี้ ก็สำหรับตัวผมแล้วก็อาจจะมีปัญหากับเกมออนไลน์อยู่บางเกมอย่างไอ้เกม Dragon Nest อ่ะโอ้โคตรพ่อโคตรแม่จะกินสเปคไปถึงไหน ก็สำหรับเกมออฟไลน์แม่งตูยังเล่น Skyrim ไม่ได้เลย
Killing Floor ยังเล่นไม่ได้เลย
ฮะ
Killing Floor ยังเล่นไม่ได้เลย
เฮ้ยเล่นได้เว้ยแต่ออนไลน์แล้วแม่ง
อ่ะ
lag
หาโหลดยากด้วย โอ้โห
อ้าวก็มันยากสำหรับสำหรับคุณมอสนี่
โอ้ย มันยากสำหรับคุณมอสครับ
โอ้คิวเรื่องฟอร์มีแต่ของปลอมทั้งนั้นอะโหลดมา
บ้านจนครับ
เอามันก็ไปซื้อที่ใน Steam
มึงก็ไปซื้อของจริงเลย
เรามาซื้อของจริงครับ
อ้าวขี้เกียจซื้อเสียดายตังค์ไม่เอา
เอาแล้วมึงจะเล่นแล้วมึงอยากเล่นไหม
มึงจะบ่นทำไมวะ
แล้วมึงอยากเล่นไหมเนี่ย
อ้าวเงียบ
ครับ ก็สำหรับรายการที่
ค่ะ
มีเกมเมอร์กินเกรียนกับพิธีกรหล่อๆมานั่งคุยกันสุมหัวเรื่องอะไรกันไม่รู้
รอถ้ารอเท่าลุงเลย
เหมือนเหมือนเหมือนจะไร้สาระแต่มันมีสาระอยู่นิดๆหน่อยๆประมาณหนึ่งนาทีครึ่ง
ไหนวะ
ก็ ไปก่อนดีกว่าก่อนที่แม็กซับจะลดเพิ่มเพิ่มได้ นี่ครับก็ติดตามอ่า คลิปดูไปย้อนหลังดูคลิปที่แล้วกันได้กับ อะไรวะไอตอนที่แล้วมันตอนที่อะไรวะ
สามจุดห้า
ออนดึกอะออนดึกอะสามจุดห้าใช่ปะ
อ๋อหนึ่ง
ครับก็ไปติดตามดูกันได้กับคลิปใหม่ที่กำลังจะทำอยู่ใครที่อยากจะอ่ามาร่วมรายการแล้วก็ กดที่ address ข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้
เห็นคลิปนี้แล้วจะไม่แอดเลยมั้งครับเนี่ย
เดี๋ยวจะใส่ channel ของทั้งฮะ
เห็นคลิปนี้แล้วจะไม่แอดเลยมั้งครับเนี่ย
ต้องมี address ไว้ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะใส่ channel ของทั้งสี่ห้าท่านนี้ไว้ข้างล่าง
อย่า ไม่ต้องใส่ผมครับ
เพิ่งใส่เหรอฮะเพิ่งใส่เหรอ
ตัวใส่อะตัวแรกเกมเมอร์อะ ไอที่คลิปคลิปก่อนมาเล่นเกมอื่นๆอะ เกมเอฟเกมพาลงเสื้อเหลืองอะไล่ไล่ไล่ฆ่านักเรียนสาวอะข่มขืนจะยืนยิ้ม